ที่อยู่กับลมหายใจ สมาธิที่เรากระตุ้น การทำงานของ เซลล์ผ่านลมหายใจ กระตุ้นอะตอมผ่านคลื่นแม่เหล็กสนามพลังชีวิตที่เราเรียกว่า Life Vitalis หรือพลังของ ของกระแสไฟฟ้าพลังงานของคลื่นแม่เหล็ก ที่เกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนอนุภาพ ในระดับของอะตอมหรือระดับของนิวเคลียส ที่อยู่ในระดับของร่างกายอยู่ในระดับของเซลล์ ซึ่งเกิดขึ้นจากการสั่นสะเทือนอนุภาพในระดับของพลังงานนั่นเอง การโปรแกรมจิต หรือการทำสมาธิแบบง่ายๆนี้ พวกเราจะเข้าถึงความรู้สึก ที่เป็นธรรมชาติ เหมือนผมกำลังดูนกตัวหนึ่งที่กำลังเดินอยู่ อย่างมีความสุข การทำสมาธิก็คือการอยู่กับสติอย่างมีความสุขอย่างมีความสงบสุข เราเริ่มต้นจากการหายใจพร้อมๆกัน เป็นความรู้สึกอ่อนโยน เป็นความรู้สึกมีชีวิตชีวาผ่านลมหายใจของเรา เป็นความรู้สึกสงบ สงบอยู่กับลมหายใจ สงบอยู่กับความตื่นรู้เบิกบาน สงบอยู่กับความรู้สึกตัว ท่ามกลางธรรมชาติ ผมอยู่ที่นี่ และมีความรู้สึกทุกๆลมหายใจ ที่กำลังหล่อหลอมตัวเองกับ กับธรรมชาติหรือสรรพสิ่งรอบตัวเรา เป็นความรู้สึก ที่มีชีวิตชีวาเป็นความรู้สึกที่สบายๆ ที่เกิดขึ้นจากจิตใต้สำนึก ที่กำลังเชื่อมต่อกับกระแสของจักรวาล ผ่านลมหายใจผ่านจิตใต้สำนึกของเรา และรู้สึกถึงชีวิต ที่เรากำลัง กำลังเข้าถึงมันอย่างแท้จริงเข้าถึงความรู้สึกของความอุดมสมบูรณ์ เข้าถึงความรับรู้ของความ รู้สึกตัว เข้าถึงความรู้สึกของจิตที่เป็น กุศล ของจิตที่มีพลังบวกของจิตที่ positive ของจิตที่เต็มไปด้วยความมีชีวิตชีวา มีความตื่นรู้เบิกบาน และนี่คือกระบวนการแห่งการต่อวงจรของจิตใต้สำนึก ที่เกิดขึ้นจากการเข้าถึง ธรรมชาติ และความหยั่งรู้ในชีวิต และนี่คือ METAtune วาร์ปได้ Experience การจูนจิตเพื่อเข้าถึงระบบปฏิบัติการของโลกใหม่ ในโลกเสมือนจริง Metaverse การเข้าถึงกฎแห่งแรงดึงดูด ที่เรากำลังใช้กระบวนการของจิต และความรู้สึกที่ทรงพลังที่เรียกว่าพลังงานของจิตใต้สำนึก ในการดึงดูดสิ่งที่เราปรารถนาเข้าสู่ความรับรู้ในสติปัญญา หรือในระดับของ จิตเหนือสำนึกหรือ Super Consciousness ของเรา จิตเหนือสำนึกคือจิตฉลาด จิตเหนือสำนึกคือจิตแห่งความอุดมสมบูรณ์ของความมั่งคั่งร่ำรวย คือจิตแห่งความ อย่างรู้ ในชีวิตของเราอย่างแท้จริง และนี่คือการเชื่อมโยงพิเศษในระดับของการวาร์ปจิต ที่เราเรียกว่าการวาร์ปได้ Experience ตื่นขึ้นมาจาก โลกเก่าเข้าสู่ความจริงในโลกใหม่ที่เหนือกว่า และใช้ชีวิตได้เหนือกว่าเดิม ด้วยกระบวนการแห่งการ เมสตาจูน คือการจูนจิตสู่ความสำเร็จแบบ ไร้พรมแดน